ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ด้วยการปรับปรุงขีดความสามารถของกองทัพอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในอาวุธสำคัญที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากทั้งภายในและต่างประเทศ คือขีปนาวุธ AGM หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของระบบอาวุธปล่อยนำวิถีแบบอากาศสู่พื้นสมรรถนะสูง ซึ่งประเทศไทยได้นำเข้ามาเสริมศักยภาพของกำลังรบ โดยเฉพาะในส่วนของกองทัพบกและกองทัพอากาศ Hellfire หรือชื่อเต็มว่า Helicopter Launch Fire and Forget Missile เป็นขีปนาวุธนำวิถีขนาดเล็กที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา ถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับ helicopter ต่อสู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ เอ เอช หกสิบสี่ Apache และ UAV แบบ เอ็ม คิว เก้า Reaper แต่ด้วยความสามารถในการยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น helicopter เครื่องบิน ยานเกราะหรือแม้กระทั่งเรือรบทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธอเนกประสงค์ที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย ระบบนำวิถีของ AGM หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire มีความแม่นยำสูงสามารถเลือกได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์กึ่งอัตโนมัติ เรดาร์ หรือแม้กระทั่งระบบนำวิถีอินฟราเรด ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้สำหรับประเทศไทยนั้นรายงานในปี สองพันยี่สิบหก ระบุว่ากองทัพบกได้รับการจัดหาขีปนาวุธรุ่น AGM หนึ่งสิบสี่ อาร์ หรือรุ่น โรมิโอ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความสามารถรอบด้านมากที่สุดในตระกูล Hellfire โดยสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่บนพื้นดิน ยานยนต์หุ้มเกราะหรือเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย การจัดซื้อครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเพิ่มอาวุธเข้าในคลังแสง แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแนวคิดของกองทัพไทยที่ต้องการระบบอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง เคลื่อนที่เร็ว และตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ได้ทันท่วงที โดยเฉพาะภัยคุกคามจากการรุกล้ำทางอากาศและทางบก ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้เริ่มการทดสอบและฝึกใช้ขีปนาวุธ AGM หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire อย่างจริงจังโดยมีการติดตั้งระบบยิงบน helicopter เอ เอช หนึ่ง เอฟ และ ยู เอช หกสิบ Black Hawk ที่ได้รับการปรับปรุงให้สามารถรองรับระบบนำวิถีเลเซอร์ ในการฝึกซ้อมที่ผ่านมามีการสาธิตการโจมตีเป้าหมายจำลองซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และผลลัพธ์ก็แสดงให้เห็นว่า Hellfire มีความแม่นยำสูงและสามารถทำลายเป้าหมายได้ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากการยิง สำหรับด้านยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ Hellfire จะเข้ามาเติมเต็มในบทบาทขององค์การป้องกันชายแดนและสนับสนุนภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศ การที่กองกำลังไทยสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ทันทีจากอากาศ ทำให้ศักยภาพขององค์การรบและการควบคุมพื้นที่มีความได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด อีกหนึ่งแง่มุมที่น่าสนใจคือความสามารถในการใช้งานร่วมกับเทคโนโลยี UAV หรืออากาศยานไร้คนขับซึ่งประเทศไทยเองก็เริ่มพัฒนาและนำเข้า UAV สำหรับภารกิจลาดตระเวนและโจมตีเช่นกัน การติดตั้งขีปนาวุธ Hellfire เข้ากับ UAV จะเป็นการเปลี่ยนโฉมสนามรบของไทยอย่างมีนัยสำคัญ เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตของนักบิน และยังสามารถปฏิบัติการในเวลากลางคืนหรือสภาพภูมิประเทศที่ยากต่อการเข้าถึง จากมุมมองของความร่วมมือระหว่างประเทศ การจัดซื้อขีปนาวุธ Hellfire ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ผลิตขีปนาวุธชนิดนี้ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสนับสนุนทางเทคนิค การฝึกอบรมและการจัดหาอะไหล่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ประเทศไทยมั่นใจได้ว่าระบบอาวุธนี้จะสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานและมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้การใช้งาน AGM หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ยังส่งผลกระทบต่อจิตวิทยาทางทหาร เพราะเป็นขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงในด้านการทำลายเป้าหมายแบบ หนึ่งยิงหนึ่งสังหาร ความแม่นยำของมันสูงถึงระดับที่สามารถเลือกทำลายเฉพาะรถถังคันใดคันหนึ่งในขบวน หรือแม้แต่เป้าหมายที่อยู่ระหว่างกลุ่มอาคารโดยไม่กระทบสิ่งแวดล้อมรอบข้างเกินความจำเป็น นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้กองทัพไทยมั่นใจในประสิทธิภาพของมัน ถึงแม้จะมีเสียงวิจารณ์ในบางส่วนเกี่ยวกับงบประมาณที่ใช้ในการจัดซื้ออาวุธระดับสูงแบบนี้ แต่กองทัพไทยก็ได้ชี้แจงว่าการลงทุนในระบบอาวุธที่มีประสิทธิภาพจะช่วยลดความสูญเสียทั้งในทรัพย์สินและชีวิตของกำลังพลในระยะยาว อีกทั้งยังช่วยยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศได้อย่างยั่งยืน ในปัจจุบันกองทัพไทยยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และนักบิน เพื่อให้สามารถใช้ขีปนาวุธ Hellfire ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทั้งในด้านยุทธวิธีและด้านเทคนิค โดยมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาร่วมอบรมและถ่ายทอดความรู้ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาบุคลากรควบคู่กับเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ หากมองไปข้างหน้าการมีขีปนาวุธ AGM หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire อยู่ในคลังของกองทัพไทยไม่ได้หมายความเพียงแค่การมีอาวุธที่ทันสมัย แต่ยังหมายถึงการปรับเปลี่ยนแนวคิดในการทำสงครามสมัยใหม่ ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะ ความแม่นยำสูง และการตอบสนองรวดเร็วการพัฒนาเช่นนี้ยังสอดคล้องกับแผนปฏิรูปกองทัพที่มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมาประยุกต์ใช้ในการป้องกันประเทศ สุดท้ายนี้ขีปนาวุธ AGM หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธปล่อยนำวิถีธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์และทัศนคติของกองทัพไทย ที่พร้อมรับมือกับทุกภัยคุกคามอย่างมั่นคงและทันสมัย